เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้ Honda Accord สวยใสปิ๊งเลยเดิมๆ กับราคาย่อมเยาเพียง 2 ไม่ใช่ 2 นะครับ 45,000 บาทครับ Accord ปี 2003 ครับ ขาย 45,000 บาท รถพร้อมใช้งานได้เลยครับ เป็นรถบ้าน ไม่ใช่รถเต๊นท์นะครับ ไม่ใช่รถประมูล Accord โฉมงูเห่าปี 03 เครื่อง S23 ครับ แน่นๆ เดินนิ่ง เกียร์ออโต้ เปลี่ยนนิ่มเปลี่ยนครบทุกเกียร์ แอร์เย็น ภายในสวย เบาะปรับไฟฟ้าครับ สีสันยังสวย ช่วงล่างแน่น ใช้เดินทางไกลสบายๆ เล่มชุดโอนครบ ภาษีไม่ขาด เครื่อง VTEC นะครับ ห้องเครื่องเดิมๆ สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย มีมาให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ไว้ด้วยครับ นี่แล้วก็รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนครับคันนี้ สวยครบคุ้มคันหนึ่งนะครับ ภายในสะอาด 45,000 บาทนะครับ เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่เพิ่มเติมได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ